ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะคะตั้งที่ส่งสกิน ROV เยอะที่สุดในประเทศไทย
เย้โอเคนะครับผมวันนี้มีเด็กก่อนอาบน้ำนะเขาบอกว่าเขาอยากเปิดคลิปมากนะจะอยู่วาดรูปกับป๊าป๊าด้วยไหม อยู่ด้วยนะโอเคมาวันนี้เรามารีวิวกิจกรรมเก็บตก2 วันที่ไม่ได้รีวิวแล้วครับ
อยากวาดรู ป
อันดับแรกครับตราอัญเชิญประทานพรนะครับเดี๋ยวไปรีวิวอีก
วาดรูปนะ
ID หนึ่งรู้แน่นอนครับก็คือจ่าย49บาทต่อ1กล่องครับจำกัด5กล่องได้ skin นู่นนี่นี่นั่นหรือว่าอาจจะไม่ได้ skin อ่ะเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ต่อไปครับวงแหวนขบวนการ5สีจูเรนเจอร์มาแล้วจ้ะโหโคตรเก่าจูเรนเจอร์นะโอเคมาขบวนการ5สีก็คือวงแหวนแล้วก็ไปแลก skin ต่างๆนานานะครับผม มีอะไรกันอีก โกแก่ครับผมเข้าได้ช็อกโกบอลอันนั้นอีกแบรนด์หนึ่งเรียบร้อยถ้าเข้าก็คือจบละ มาดูอันดับแรกครับเรามาดูที่หน้า item นะครับมีคัมภีร์แดงแบบลดราคา 50% อย่างนี้เรียบร้อยเห็นไหมน้อยอุ่นกดไลค์ไปหนึ่งทีซื้อไปเลยนะครับผม มาณ ID นี้นะครับผมจะรีวิวอยู่2อย่าง1คือวงแหวนก่อนให้มันรู้กันไปจบๆนะครับแล้วก็อีกนิดนึงครับสำหรับใครที่ยังขาดเหรียญ S-Stream นะใครที่อยากได้เหรียญ S-Stream มาตรงนี้ครับกิจกรรมเช็คชื่อนะวันนี้คือแจกเหรียญ S-Stream อีก1เหรียญนะครับอย่าลืมมาเก็บตรงนี้ด้วยนะ มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมที่คนสงสัยนะว่าแบบไอ้ปั๊มคัมภีร์เนี่ยมันยังใช้ได้หรือเปล่าครับจริงๆอ่ะผมสุ่มให้ดูแล้วแต่ว่าผมลืมกดอัดครับมันคือใช้เนี่ยตั้งแต่ผมกดมาจนได้เพชร ไอหินสีลุ้งเนี่ย160อันครับผมใช้ไป91คัมภีร์เองนะ91คัมภีร์ถามว่าเราได้อะไรนะครับ เรามาแลกนี้ครับได้50อันครับราคาเต็มคือ150คัมภีร์แต่ว่าเราใช้91ก็ถามว่า คุ้มไหมก็อาจจะไม่มากนะ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมตัดไปหน้ารถได้ว่ะทุกคน ผมเพิ่งได้25เอง25คัมภีร์เนี่ยคือ125คูปองนะครับ ได้คำตอบเลยว่าไม่คุ้มนะครับผมไม่ปั๊มคัมภีร์ไม่ได้แล้วสรุปเลยแบบไม่คุ้มที่จะปั๊มนะมันแบบ เรทมันพอดีนะครับผมอ่ะอันนี้ไขข้อสงสัยไปนะ มาคราวนี้เรามาดูวงแหวนนะครับร้านค้าแลกเปลี่ยนก่อนมาดูหน้ารางวัลนะครับวันนี้รางวัลที่ให้เราแลกเนี่ยมีอยู่3มีหลาย skin นะครับก็คือมีทูเลนอารัมและมูราดนะครับด้วยราคา30โทเค็นซึ่งมันตอนแรกมัน40ใช่ป่ะตอนแก๊งไวโอแล้วก็มีเนี่ย40อ่ะมันหายไปแล้วเว้ยแล้วคราวนี้เป็นลิ
แล้วมันกดไลค์ไม่ได้
คราวนี้เป็นลิเลียกับลิงเนี่ยเหลือ33ล่าสุดทูเลนเหลือ30เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถือว่าโอเคคุ้มแน่ๆเลยนะ
มันไม่
ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะยังไงนะครับ เดี๋ยวขอดู rate นิดนึง ครั้งก่อนมัน70อะ ครั้งนี้เท่าไหร่อ่ะ1 ถึง 31ไม่ใช่ ต้องเป็น30เนี่ยเหรียญ Extreme ยิ่ง 73% อีกนะ ทำไมมันปล่อย rate ยิ่งสุ่มยิ่งปล่อยอ่ะยิ่งอยู่ยิ่งปล่อยเนี่ยเห็นป่ะจาก67เป็น70เป็น73นะอ่ะ โอเควันนี้ผมต้องการ33โทเค็นครับน้อยอุ่นฝึกวาดรูปให้ป้าหน่อยครับผม วาดเลยจ้า ฟึบ เรียบร้อย โอ้โหเห็นป่ะมัน 73% มันโอเคมากเลยน้อยอุ่นกดอีกทีนึงครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับผม โอ้จะถึง30ตั้งแต่โลนี้เลยหรือเปล่า โอ้แน่ๆตรงกลางยังเหลือนะ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอโอเค พอแล้วมะ พอแล้ว โดนเอามือออกว่า โอ้โหเห็นป่ะทุกคน มันยิ่งสุ่มยิ่งดีเว้ยอ่ะอีกทีนึงน่าจะจบแล้วลูก <coughs> ไม่เป็นไรลูกกดไปเอาละ เอ้ยเดี๋ยวอ่ะกดทีนึงอ้าววาดค่ะ ฟิววาดนี่คือรูปอะไรที่หนูวาดอ่ะ ไป อ๋อแล้วยังมีร้านค้าพเนจรนะครับเดี๋ยวสุ่มให้ดูทุกกิจกรรมแน่นอน โอ้โหเห็นมากเกินด้วยทุกคน ดีจริงดีจริงๆ โอเคผม
ป้าถ้า
ครับ
จิ้มแล้ว จิ้มเดี๋ยวเอามือปล่อยออกมา
มันก็จะจบเลยก็จะเริ่มสุ่มเลย นี่ทุกคนมันไม่มีอะไรแลกแล้วจริงๆนะจริงๆถ้าแบบมีบอลลงบอลนี่ไออันนั้นอะยังเหลืออยู่อะคุ้มเลยนะครับสำหรับเรท 73% นะโอเคน้อยอุ่นฝากกดแลกให้หน่อยครับผม
เลขไหน
นี่ไงครับสีส้มเนี่ย เอาละเอาละ กดเลยยืนยัน เย้ ไปดูดิอันนี้คือตัวอะไร
Look into me and see eternity.
ถ้าเอามือมาเป็นมือ
ทำไม
ออก
มายังไม่จบทุกคนวันเนี้ยอันเนี้ยผมดองไอตัวกล่อง Extreme โอกาสที่2ไว้ครับเพราะฉะนั้น Extreme ผมเหลือ3ไงพอผมสุ่มได้1ก็มาเปิดรับได้เลยครับผม
Sit back and watch the fireworks.
นี่ได้ YO ด้วย นะครับผมสำหรับ ID นี้นะ Extreme ตัวที่2ของวันนี้นะครับผม และก็อีกตัวสุดท้ายครับผมเดาว่าน่าจะเหลือลิงนะ นี่เรียบร้อยครับผม อูคองไซเบอร์คอร์อเวกิ้งนะครับผมนี่ตึงๆไป Extreme 3ตัวนะครับสำหรับกิจกรรมนี้สำหรับผมนะ คือ rate มันดีมากๆทุกคน75คูปองเมื่อกี้คือได้แบบ20โทเค็น ซึ่งผมก็ส่งปกติแต่ว่านี้มันตามตัวเลขนะ แบบอาจจะติดดวงดีนิดนึงแต่ถ้าดวงไม่ดีก็อาจจะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็มองว่าคุ้มแหละนะแบบจบๆเลยแบบ
จะใส่มันใส่ไม่ได้ใส่ไม่
Extreme คือเหรียญโทเค็นมันดีมากครับป่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน ID แล้วไปต่อกิจกรรมอื่นกันครับผมเรามาดูกิจกรรมต่อไปนะครับผมนั่นคืออะไรร้านค้าพเนจรแหละครับผมตาประทานพรนะ หลักๆเลยครับ ตาประทานพรเนี่ยมันจะมีหลายขั้นทุกคน ขั้นแรกเนี่ยผมซื้อไปก่อนได้ อันนี้เดี๋ยวซื้อด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวคูปองไม่พอรีวิว มา เราได้ตาประทานพรปุ๊บมันก็จะเปิดครับมันจะมีให้เลือกรับคือกล่องพรหรือว่าเป็น skin heroic 100% เลยนะครับ สิ่งที่เราควรต้องรับครับคือกล่องพรกล่องพรขั้นที่1ครับกล่องพรที่1ได้อะไรบ้างมีโอกาสได้ ตาอัญเชิญอีโมจิ 55% เลยเหรอโอ้เดี๋ยวนี้มันแย่เหมือนแย่กว่าเดิมนะอ๋อไม่ใช่ขอโทษนะ มีโอกาสได้ตาอัญเชิญประทานพรขั้นที่2นะครับผม ตาอัญเชิญเนี่ย 55% ทุกคนหรือว่าจะได้ skin ไอกล่อง heroic เนี่ย 30% ครับแล้วก็มีอีโมจิ1อีโมจิเนี่ย 15% เพราะฉะนั้นเราคุ้มที่จะเสี่ยงครับทุกคนไป น้อยอุ่นเปิดให้ป้าหน่อยกดเปิดให้หน่อยนี่เย่ด้วยเย่ถ้าได้สีฟ้าๆถือว่าเราโอเค โอเค อีโมจินี่คือเกลือสุดน้อยอุ่นไม่เป็นไรไปกันต่อกับอันที่2นะ อันนี้คือเกลือสุดนะไปกดสีส้มเลย อยากกู้ ไม่เอาอีโมจิเราได้ไหมอ่ะไม่เอาอีโมจิได้ไหมอ่ะได้เราได้ตาประเทินอันทานพรทุย ตาประทานพร เดี๋ยวนะขอหาก่อน ไปกดอีก เดี๋ยวนะ กด กดเลยค่ะสีส้ม let's go ยา โอ้โหกล่อง heroic กดเปิดไปเลย skin นี้คือ ID นี้คือ
นี่เหรอ
skin ไม่เยอะครับ
อืม
ใช่นี่เราได้ skin เซฟิสจริงๆเอาชิ้นส่วนไปแลกก็ได้ครับแต่ว่าไม่เป็นไรไปอีก ยังกดสีส้มก่อนจ้า
ฟ้าทำแบบนี้ด้วย
เย้ heroic แล้วกดอีกทีนึง
ปั๊บ
นี่เราได้เป็น skin หมอทอสนะครับผม heroic นะ มีอะไรอีก กดอีกอันหนึ่งครับอ้าว เลย ยังไม่ต้องเย่นี่แหละเย่
ตาย
เย่ ว้าว อุ้ย ก็คือ5ตาครับผมเราลอดตาประทานพรมา2อันนะกล่องขั้นที่2เนี่ยมีโอกาสอะไรมั่ง มีโอกาสได้ตาประทานพรขั้นที่3นะครับผมหรือว่ากล่อง epic นะโอกาสก็คือตาอัญเชิญ 15% ทุกคนกล่อง epic เนี่ย 55% นะหรือว่าจะเป็นกล่อง heroic ถอยกลับไปอีกอันหนึ่งนะครับ
แป๊บนะ
น้องไออุ่น
แป๊บ
อะไร
ฝากสิมไลน์ไปให้ส่งไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค มาเรามาดูตาประทานพรอันที่2ครับไปเลยกดเปิดเลยครับ Let's go โอ้โห ได้ skin epic อ้าว กดเลยค่ะ กดเปิดค่ะ ชึบ นี่ ได้เป็นนาตาย่านะครับผม ต่อไปครับ อีกอันหนึ่งนะ <coughs> ไปเลย อย่า โอ้ epic อีกแล้วอุ่นถือว่าโอเคละ happy แล้วครับผม นี่ โอ้โห แปลว่า epic มีครบแล้วนะครับ กับกล่องที่มันจะแจกนะ ก็เลยได้เป็น 15 คัมภีร์แทนครับ มากิจกรรมสุดท้ายครับ นั่นคือร้านค้าพเนจรนะครับผม นี่เขาบอกว่าการันตี1 skin ใน 150 นะครับ ผมเห็นปกเมื่อประมาณเมื่อวานนะ แล้วก็ ผมก็รู้สึกว่าแอบดีเหมือนกันนะครับสำหรับของที่อยู่ในวงล้อนะ มี ของเยน่าด้วยอะนึกออกไหมของแต่งเยน่านะ เดี๋ยวขอไปดูราคานะครับ 10 ช่องเนี่ยคือ 150 คูปองครับ 11 ช่องเนี่ยบวกมาอีก 149 เป็น 299 คูปองนะ ใครจะเหมา 12 ช่องครับ 598 คูปองนะ ก็เหมาได้แต่ไม่เหมาก็ได้ครับ จริงๆเหมาก็ได้นะ เพราะว่ามันมีเทลที่แบบมันเป็น legend ระดับแบบ Mystic Outrider มันหายากนิดนึงนะ อ่ะโอเคน้อยอุ่นไปกดวันนี้ผมจะกดแค่ 10 ช่องพอนะ
หนึ่งอันใช่ไหม
ใช่ครับกดไปเลย ตรุดอุ้ยจริงๆอ่ะเหรียญ SC มาเอาตรงนี้ก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไร มัน rate มันดีนะ
กดอีกห้า
กดอีกเลยรัวๆเลยครับผม โอ้ยได้สีผมเยน่าครับ ไปอีกครับ
อันไหนครับ จะเอาไหนก่อนหนูแม่
นี่ไงกดแต่กดติดสีนี้เลยครับผม
ไปอยากเอาไหนเนี่ย
อ๋อป้าอยากเอาตัวนี้ตัวนี้ อันนี้นี่อันนี้นะ
ได้ถ้ามันไม่ถึง
ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็เก่งละป้าอยากได้ลอเรียวกับเยน่านะ หรือว่าเทลอนาถก็ได้ทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ครับน้องอุ่น
ได้ค่ะ
ครับนะจัดให้ป้าหน่อยนะ
ไม่ได้
น้องอุ่นถ้าป้าถามหน่อยดิถ้าเวลาน้องอุ่นจะเติมเกมอะปกติน้องอุ่นเติมเกมที่ไหนอะ
ได้สิ ไม่บอกจะเอา
เอาเติมที่ไหนบอกป้าหน่อยเนาะ
เจ้าฟอ
ใช่ร้าน Gor Or For ใช่ไหมร้าน Gor Or For เขาเปิดร้านอะไรอะ
ไม่รู้
ฮะ หรอแล้วถามอีกนิดนึงเวลามาเติมเกมที่ร้าน Gor Or For ใช้อะไรบ้างอะ
มันให้ดีเป็นตัวเลข
แล้วก็อะไรอีก Open ID เป็นตัวเลขแล้วมีอะไรอีก สลิปดิต้องโอนเงินด้วยใช่ไหม ไปอันนี้ก็น่าจะได้ของแต่งเยน่าไออุ้ย skin แตกก่อนโอเคน้อยอุ่น พอแล้วแหละ happy แล้วมั้งพอยัง อีกอันนึงไหมอีกอันนึงแล้วกันเพราะว่าพัดเยน่า25 คูปองได้อยู่ จะได้ไม่ต้องไปตามหากันอีกนะครับผม โอเคครบครับ นี้150 คูปองที่เสียไปก็จะได้ประมาณนี้นะแต่ว่า ไปต่ออีกอันนึงก็ได้อยู่ครับแต่ว่าคูปองไม่พอนะขี้เกียจเติมละเดี๋ยวค่อยเติมครับ โอเคแล้วเวลาเติมเกมกับร้าน Gor Or For ครับง่ายๆเลย ใช้มาตรงหน้าโปรไฟล์นะครับหา Open ID ที่เป็นตัวเลขแบบนี้นะแล้วก็ทักที่เพจ Facebook นะครับผมมาได้เลยนะครับผมวันนี้ครบทุกกิจกรรมของช่อง Gor Or For นะวันนี้ไปแล้วครับน้อยอุ่น
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ยืนสวัสดีทีนึงวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้ย
อ้าว